สำหรับคนที่เกิดในปีชวด ปีฉลู และปีขาล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ชะตาพลิกโฉมในด้านทรัพย์สิน และโอกาสอย่างชัดเจน พลังดาวการเงินส่งผลให้รายรับเข้มแข็งไม่ขาดสาย โอกาสมาจากหลายทาง ทั้งรายได้ประจำที่เพิ่มขึ้น ค่าตอบแทนจากผลงานที่ได้รับการยอมรับ และโอกาสพิเศษจากการลงทุน หรือธุรกิจขนาดเล็กที่เคยคิดไว้ จะมีจังหวะดีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน จึงต้องเตรียมตัวตั้งรับด้วยความยืดหยุ่น และความระมัดระวังในรายละเอียด ตั้งแต่การทำบัญชีง่ายๆ เก็บหลักฐานการรับจ่ายให้ชัดเจน และแยกเงินสำรองไว้เสมอ คนที่ตั้งใจทำงานหนักและไม่ประมาท จะพบว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้จริงๆ จนเหมือนคำพูดที่ว่า เงินล้านจะหล่นทับ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทันทีที่ได้เงินเข้ามา จงวางแผนแบ่งสัดส่วนการใช้ เก็บ ลงทุน เพื่อให้ความมั่งคั่งยืนต่อเนื่อง ด้านการงานเป็นเวลาที่เหมาะจะรับงานที่ท้าทาย ขยับตำแหน่ง หรือขยายผลงานที่มุ่งหวัง ผู้ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจะมีโอกาสได้รับหน้าที่ใหม่ๆ หรือได้งานที่ตรงกับความสามารถ หากทำธุรกิจส่วนตัวให้มองหาพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ และขยายช่องทางการขายโดยใช้ความจริงใจ และคุณภาพเป็นหัวใจ หลายคนจะได้รับการเชิดชูหรือคำชมจากผู้ใหญ่ แต่ต้องระวังเรื่องสัญญาและข้อผูกมัดทางกฎหมายก่อนเซ็น เพราะพลังโชคอาจเปิดทางให้โอกาสมาก แต่ความรับผิดชอบก็จะตามมาอย่างเคร่งครัด การเตรียมตัวด้านทักษะเพิ่มเติมเช่น เรียนคอร์สสั้นๆ ฝึกความเป็นผู้นำ หรืออัปเดตความรู้ในสายงาน จะทำให้ก้าวนี้มั่นคง และนำมาซึ่งรายได้ที่ยั่งยืน ทางด้านการเงินนอกจากรายได้หลักแล้ว ให้ใส่ใจเรื่องสภาพคล่องและการจัดการหนี้ หากมีหนี้เก่าให้จัดลำดับคืนก่อน หลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่มเพื่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และถ้าจะลงทุนให้เริ่มจากก้อนเล็กๆ ทดสอบความเสี่ยงก่อนขยาย เมื่อมีลาภก้อนใหญ่เข้ามา อย่ารีบร้อนใช้ทั้งหมด ให้เก็บส่วนหนึ่งไว้เป็นทุนฉุกเฉิน และอีกส่วนหนึ่งเป็นทุนเติบโต ระวังการถูกหลอกลวงจากข้อเสนอที่ฟังดูดีเกินจริง ใช้สัญชาตญาณผสมกับการตรวจสอบข้อมูลก่อนตัดสินใจเสมอ เรื่องสุขภาพปีนี้โดยรวมจะไม่ร้ายแรง แต่สภาพร่างกายอาจเหนื่อยง่าย หากทำงานหนักต่อเนื่อง ภูมิต้านทานต้องดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบหมู่ และหมั่นตรวจเช็คสภาพร่างกายเป็นประจำ คนที่มีโรคประจำตัว ควรตั้งใจทานยาและไปพบแพทย์ตามนัด อย่าเพิกเฉยกับสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เพราะในช่วงที่งานและเงินดี บางคนมักผลักตัวเอง จนร่างกายส่งสัญญาณเตือนที่รุนแรงได้ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน โยคะ หรือยืดกล้ามเนื้อ จะช่วยรักษาความสดชื่น และสมดุลของจิตใจได้ดี ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่จริงใจ และพร้อมลงมือสร้างอนาคตร่วมกัน แต่ต้องใช้เวลาในการดูพฤติกรรมและค่านิยมที่สอดคล้องกัน สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ความสัมพันธ์จะเติบโต หากให้ความสำคัญ ซื่อสัตย์และสื่อสารกันชัดเจน การใช้เวลากับการจริงใจ จะนำไปสู่ความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องหลีกเลี่ยงการปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบ หรือเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นการทะเลาะใหญ่ จงให้ความสำคัญกับการฟัง และการแสดงความขอบคุณต่อกัน การไหว้พระและการทำบุญเสริมดวงในปีนี้ คนที่เกิดปีชวดปีฉลู และปีขานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตามีพลังของความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างชัดเจน เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย รู้สึกเหมือนมีประตูโชคลาภเปิดกว้าง สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ เพราะความมั่งคั่งอาจมาแบบรวดเร็ว และมากจนทำให้ยังคิดไม่ทัน หากตั้งใจบริหารจัดการดีๆ จะกลายเป็นฐานมั่นคงที่ทำให้ชีวิตสบายในระยะยาว การงานสำหรับคนเกิดทั้งสามปีนี้ มีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ ถูกเห็นความสามารถจากผู้ใหญ่หรือคนในวงการเดียวกัน งานใหม่ๆที่เข้ามาเป็นทั้งช่องทางรายได้และโอกาสในการขยับตำแหน่ง จงรักษาภาพลักษณ์ทำงานด้วยความเรียบร้อยและตรงต่อเวลา อย่าใจร้อนรับงานใหญ่โดยไม่วางแผน เพราะความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น หมายถึงความเสี่ยงที่ต้องจัดการ การเงินช่วงนี้โชคลาภด้านโชคเล็กๆและโชคใหญ่มีสลับกัน เข้าสู่ช่วงเวลาเก็บออมได้ดี หากมีรายได้พิเศษให้แบ่งไปออมและลงทุนในสิ่งที่เข้าใจแทนที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การตัดสินใจเรื่องการลงทุนควรมีข้อมูลและปรึกษาคนรู้จริง อย่าตามคำลือหรืออารมณ์ชั่ววูบ สุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ แม้ดวงการเงินและการงานจะดี แต่แรงกดดันจากภาระงานอาจทำให้พักผ่อนไม่ถูกต้อง พยายามจัดเวลาออกกำลังกายเป็นประจำ นอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการทำงานหนักต่อเนื่องโดยไม่พัก หากรู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรังให้พบแพทย์โดยไม่ชักช้า ความรักสำหรับคนมีคู่จะเป็นช่วงที่ต้องสร้างสมดุล ระหว่างเวลาให้กันกับภารกิจความสำเร็จทางธุรกิจ หากละเลยคนรัก ความขัดแย้งเล็กน้อยอาจขยายเป็นปัญหาใหญ่ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่เข้ามาเป็นแรงสนับสนุน เป็นคนที่เห็นคุณค่าในความสามารถ แต่จงใช้เวลาเรียนรู้กันให้ดีก่อน ก่อนจะตกปากรับคำใดๆ เพราะบางครั้งความสัมพันธ์ที่เริ่มจากผลประโยชน์ร่วมกันอาจไม่ยืนนาน การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้ช่วยเสริมพลังนั่นโชคลาภและการงานได้ชัดเจน การถวายน้ำมันตะเกียง จุดธูปเทียนที่ศาลาหรือพระอุโบสถ สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำโดยตั้งใจบริสุทธิ์จะช่วยลดอุปสรรค อีกทั้งการถวายข้าวสุกข้าวสาร อาหารคาวหวานแก่พระสงฆ์ รวมถึงการปล่อยนกปล่อยปลา เป็นกุศลที่เหมาะสมสำหรับเสริมดวงความมั่งคั่ง การทำทานแบบไม่หวังผลตอบแทนจะคืนกลับมาในรูปของโอกาสและความสัมพันธ์ที่ดีต่อไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นแหล่งกำลังใจและพลังคุ้มครอง หากยังมีโอกาสให้ไปกราบไหว้ รับพรจากผู้ใหญ่ที่เคารพ จะช่วยให้คนที่เกิดปีชวดปีฉลู และปีขาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตามีพลังของความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างชัดเจน เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย รู้สึกเหมือนมีประตูโชคลาภเปิดกว้าง สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ เพราะความมั่งคั่งอาจมาแบบรวดเร็ว และมากจนทำให้ยังคิดไม่ทัน หากตั้งใจบริหารจัดการดีๆ จะกลายเป็นฐานมั่นคงที่ทำให้ชีวิตสบายในระยะยาว การงานสำหรับคนเกิดทั้งสามปีนี้ มีโอกาสได้รับมอบหมายงานสำคัญ ถูกเห็นความสามารถจากผู้ใหญ่หรือคนในวงการเดียวกัน งานใหม่ๆที่เข้ามาเป็นทั้งช่องทางรายได้และโอกาสในการขยับตำแหน่ง จงรักษาภาพลักษณ์ทำงานด้วยความเรียบร้อยและตรงต่อเวลา อย่าใจร้อนรับงานใหญ่โดยไม่วางแผน เพราะความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น หมายถึงความเสี่ยงที่ต้องจัดการ การเงินช่วงนี้โชคลาภด้านโชคเล็กๆและโชคใหญ่มีสลับกัน เข้าสู่ช่วงเวลาเก็บออมได้ดี หากมีรายได้พิเศษให้แบ่งไปออมและลงทุนในสิ่งที่เข้าใจแทนที่จะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การตัดสินใจเรื่องการลงทุนควรมีข้อมูลและปรึกษาคนรู้จริง อย่าตามคำลือหรืออารมณ์ชั่ววูบ สุขภาพเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจ แม้ดวงการเงินและการงานจะดี แต่แรงกดดันจากภาระงานอาจทำให้พักผ่อนไม่ถูกต้อง พยายามจัดเวลาออกกำลังกายเป็นประจำ นอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการทำงานหนักต่อเนื่องโดยไม่พัก หากรู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรังให้พบแพทย์โดยไม่ชักช้า ความรักสำหรับคนมีคู่จะเป็นช่วงที่ต้องสร้างสมดุล ระหว่างเวลาให้กันกับภารกิจความสำเร็จทางธุรกิจ หากละเลยคนรัก ความขัดแย้งเล็กน้อยอาจขยายเป็นปัญหาใหญ่ คนโสดมีโอกาสเจอคนที่เข้ามาเป็นแรงสนับสนุน เป็นคนที่เห็นคุณค่าในความสามารถ แต่จงใช้เวลาเรียนรู้กันให้ดีก่อน ก่อนจะตกปากรับคำใดๆ เพราะบางครั้งความสัมพันธ์ที่เริ่มจากผลประโยชน์ร่วมกันอาจไม่ยืนนาน การไหว้พระและการทำบุญในปีนี้ช่วยเสริมพลังนั่นโชคลาภและการงานได้ชัดเจน การถวายน้ำมันตะเกียง จุดธูปเทียนที่ศาลาหรือพระอุโบสถ สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำโดยตั้งใจบริสุทธิ์จะช่วยลดอุปสรรค อีกทั้งการถวายข้าวสุกข้าวสาร อาหารคาวหวานแก่พระสงฆ์ รวมถึงการปล่อยนกปล่อยปลา เป็นกุศลที่เหมาะสมสำหรับเสริมดวงความมั่งคั่ง การทำทานแบบไม่หวังผลตอบแทนจะคืนกลับมาในรูปของโอกาสและความสัมพันธ์ที่ดีต่อไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นแหล่งกำลังใจและพลังคุ้มครอง หากยังมีโอกาสให้ไปกราบไหว้ รับพรจากผู้ใหญ่ที่เคารพ จะช่วยให้คนที่เกิดในปีชวดปีฉลูและปีขาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตากำลังเปิดประตูรับทรัพย์อย่างชัดเจน คำว่าร่ำรวยสำหรับคุณไม่ได้มาเป็นคำพร่ำเพรื่อ แต่เป็นความหมายที่ปรากฏในรูปของโอกาสที่ชัดเจน รายได้หลักจะมั่นคงขึ้น จากงานประจำจะมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้น หรือได้ค่าตอบแทนพิเศษ ราวกับว่ามีลมโชค ลมทิศ พัดพาเงินเข้ามาเรื่อยๆ แต่ส่วนที่พลิกชีวิตได้จริงคือ ช่องทางรายได้รอง ธุรกิจเล็กๆ งานเสริมออนไลน์ หรืองานที่ต่อยอดจากความถนัดส่วนตัวจะเติบโตรวดเร็ว หากคุณมีไอเดียเก่าๆ ที่เก็บไว้ ให้รีบนำออกมาทดลองแล้วขยาย ผลตอบแทนจะไม่เพียงพอให้ใช้จ่าย แต่มีโอกาสเหลือเก็บเหลือออม จนทำให้คุณรู้สึกว่า เงินล้านกำลังจะล้นทับ อย่างที่คำทำนายบอก เตรียมบัญชี จัดสรรแผนการลงทุนระยะสั้นกับระยะยาวไว้ให้ชัดเจน อย่าทุ่มทั้งหมดในช่องทางเดียว แต่ก็อย่าลังเลที่จะลงมือเมื่อโอกาสมาถึง เพราะความลังเลคือศัตรูของโชค ด้านการงาน ปีนี้เหมาะกับการแสดงฝีมือและขยายเครือข่าย รักษามารยาทต่อเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าให้ดี เพราะการแนะนำหรือการเห็นความสามารถจากคนใกล้ชิด จะเป็นบันไดไปสู่ตำแหน่งใหม่ งานที่ต้องใช้การตัดสินใจและความรับผิดชอบ จะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ให้ใส่ใจด้านการเงินสภาพคล่อง และการจัดการหนี้ พาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่ดีจะเข้ามาช่วยเสริมจังหวะ ขณะเดียวกัน ถ้ามีสัญญาหรือข้อตกลงใด ๆ ให้ตรวจสอบทุกเงื่อนไขอย่างละเอียด เพราะความรอบคอบจะช่วยป้องกันความผิดพลาดที่อาจทำให้เสียโอกาส หรือเสียเงินก้อนใหญ่ ด้านการเงิน รายรับจะไหลเข้าหลายทาง แต่จงตั้งสติในการใช้จ่าย อย่าให้ความรู้สึกอยากฉลอง หรือซื้อของฟุ่มเฟือยกินงบก้อนสำคัญไปหมด โอกาสลงทุนที่ให้ผลดีมีสูง โดยเฉพาะการลงทุนแบบมีความรู้ และการออมที่มีวินัย แนะนำให้แบ่งเงินเป็นสัดส่วน เก็บสำรองฉุกเฉินก่อน แล้วค่อยพิจารณาการลงทุนที่เสี่ยงปานกลางถึงสูง ตามความรู้และแผน ระวังการให้ยืมเงินแก่คนรู้จัก โดยไม่มีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะแม้เจตนาดี แต่การเรียกคืนเงินอาจทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพภาพรวมดี แต่มีสัญญาณเตือนเล็กๆ จากความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก หรือปัญหาทางเดินอาหารจากการกินไม่ตรงเวลา อาจบั่นทอนพลังกายและใจได้ง่าย ควรหาเวลาออกกำลังกายสั้นๆ เป็นประจำ นอนให้ได้เวลาที่เหมาะสม และใส่ใจสัญญาณเล็กๆ ที่ร่างกายส่งมา อย่าฝืนจนกลายเป็นโรคเรื้อรัง การตรวจสุขภาพเป็นระยะและการดูแลฟันดวงตา เป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลย ในการขับขี่ยานพาหนะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะเมื่อทำงานนอกสถานที่หรือเดินทางบ่อย ด้านความรักและความสัมพันธ์ คนโสดมีโอกาสพบคนที่เข้ากันได้ดีในสภาพแวดล้อมที่คุณทำงาน หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบด้วยกัน อย่าเร่งรีบ ปล่อยให้ความสัมพันธ์เติบโตแบบเป็นธรรมชาติ ผู้ที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น หากทั้งสองฝ่ายสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และแบ่งปันเป้าหมายการเงินร่วมกัน ปีนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่นการออมเพื่อบ้าน หรือการลงทุนเพื่ออนาคต หากมีปัญหาเก่าๆ ให้รีบเคลียร์ด้วยความเข้าใจ มิฉะนั้นเรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ การไหว้พระและการทำบุญเสริมดวงควรทำด้วยใจบริสุทธิ์และสม่ำเสมอ การถวายสังฆทาน ทำบุญโลงศพ บริจาคยารักษาโรค หรือถวายปัจจัยเพื่อการศึกษา ล้วนเป็นกุศลที่เสริมความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต และคลิกคนที่เกิดในปีชวดปีฉลูและปีขาน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โชคชะตากำลังเปิดประตูรับทรัพย์อย่างชัดเจน คำว่าร่ำรวยสำหรับคุณไม่ได้มาเป็นคำพร่ำเพรื่อ แต่เป็นความหมายที่ปรากฏในรูปของโอกาสที่ชัดเจน รายได้หลักจะมั่นคงขึ้น จากงานประจำจะมีโอกาสได้รับการเลื่อนขั้น หรือได้ค่าตอบแทนพิเศษ ราวกับว่ามีลมโชค ลมทิศ พัดพาเงินเข้ามาเรื่อยๆ แต่ส่วนที่พลิกชีวิตได้จริงคือ ช่องทางรายได้รอง ธุรกิจเล็กๆ งานเสริมออนไลน์ หรืองานที่ต่อยอดจากความถนัดส่วนตัวจะเติบโตรวดเร็ว หากคุณมีไอเดียเก่าๆ ที่เก็บไว้ ให้รีบนำออกมาทดลองแล้วขยาย ผลตอบแทนจะไม่เพียงพอให้ใช้จ่าย แต่มีโอกาสเหลือเก็บเหลือออม จนทำให้คุณรู้สึกว่า เงินล้านกำลังจะล้นทับ อย่างที่คำทำนายบอก เตรียมบัญชี จัดสรรแผนการลงทุนระยะสั้นกับระยะยาวไว้ให้ชัดเจน อย่าทุ่มทั้งหมดในช่องทางเดียว แต่ก็อย่าลังเลที่จะลงมือเมื่อโอกาสมาถึง เพราะความลังเลคือศัตรูของโชค ด้านการงาน ปีนี้เหมาะกับการแสดงฝีมือและขยายเครือข่าย รักษามารยาทต่อเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าให้ดี เพราะการแนะนำหรือการเห็นความสามารถจากคนใกล้ชิด จะเป็นบันไดไปสู่ตำแหน่งใหม่ งานที่ต้องใช้การตัดสินใจและความรับผิดชอบ จะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ให้ใส่ใจด้านการเงินสภาพคล่อง และการจัดการหนี้ พาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่ดีจะเข้ามาช่วยเสริมจังหวะ ขณะเดียวกัน ถ้ามีสัญญาหรือข้อตกลงใด ๆ ให้ตรวจสอบทุกเงื่อนไขอย่างละเอียด เพราะความรอบคอบจะช่วยป้องกันความผิดพลาดที่อาจทำให้เสียโอกาส หรือเสียเงินก้อนใหญ่ ด้านการเงิน รายรับจะไหลเข้าหลายทาง แต่จงตั้งสติในการใช้จ่าย อย่าให้ความรู้สึกอยากฉลอง หรือซื้อของฟุ่มเฟือยกินงบก้อนสำคัญไปหมด โอกาสลงทุนที่ให้ผลดีมีสูง โดยเฉพาะการลงทุนแบบมีความรู้ และการออมที่มีวินัย แนะนำให้แบ่งเงินเป็นสัดส่วน เก็บสำรองฉุกเฉินก่อน แล้วค่อยพิจารณาการลงทุนที่เสี่ยงปานกลางถึงสูง ตามความรู้และแผน ระวังการให้ยืมเงินแก่คนรู้จัก โดยไม่มีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะแม้เจตนาดี แต่การเรียกคืนเงินอาจทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้ ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพภาพรวมดี แต่มีสัญญาณเตือนเล็กๆ จากความเครียดและการพักผ่อนไม่เพียงพอ อาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก หรือปัญหาทางเดินอาหารจากการกินไม่ตรงเวลา อาจบั่นทอนพลังกายและใจได้ง่าย ควรหาเวลาออกกำลังกายสั้นๆ เป็นประจำ นอนให้ได้เวลาที่เหมาะสม และใส่ใจสัญญาณเล็กๆ ที่ร่างกายส่งมา อย่าฝืนจนกลายเป็นโรคเรื้อรัง การตรวจสุขภาพเป็นระยะและการดูแลฟันดวงตา เป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลย ในการขับขี่ยานพาหนะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ โดยเฉพาะเมื่อทำงานนอกสถานที่หรือเดินทางบ่อย ด้านความรักและความสัมพันธ์ คนโสดมีโอกาสพบคนที่เข้ากันได้ดีในสภาพแวดล้อมที่คุณทำงาน หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบด้วยกัน อย่าเร่งรีบ ปล่อยให้ความสัมพันธ์เติบโตแบบเป็นธรรมชาติ ผู้ที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้น หากทั้งสองฝ่ายสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา และแบ่งปันเป้าหมายการเงินร่วมกัน ปีนี้เหมาะกับการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่นการออมเพื่อบ้าน หรือการลงทุนเพื่ออนาคต หากมีปัญหาเก่าๆ ให้รีบเคลียร์ด้วยความเข้าใจ มิฉะนั้นเรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ การไหว้พระและการทำบุญเสริมดวงควรทำด้วยใจบริสุทธิ์และสม่ำเสมอ การถวายสังฆทาน ทำบุญโลงศพ บริจาคยารักษาโรค หรือถวายปัจจัยเพื่อการศึกษา ล้วนเป็นกุศลที่เสริมความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต และคลี่สำหรับคนที่เกิดในปีชวด ปีฉลู และปีขาล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีที่ชะตาพลิกโฉมในด้านทรัพย์สินและโอกาสอย่างชัดเจน พลังดาวการเงินส่งผลให้รายรับเข้มแข็งไม่ขาดสาย โอกาสมาจากหลายทาง ทั้งรายได้ประจำที่เพิ่มขึ้น ค่าตอบแทนจากผลงานที่ได้รับการยอมรับ และโอกาสพิเศษจากการลงทุน หรือธุรกิจขนาดเล็กที่เคยคิดไว้ จะมีจังหวะดีเข้ามาแบบไม่คาดฝัน จึงต้องเตรียมตัวตั้งรับด้วยความยืดหยุ่น และความระมัดระวังในรายละเอียด ตั้งแต่การทำบัญชีง่ายๆ เก็บหลักฐานการรับจ่ายให้ชัดเจน และแยกเงินสำรองไว้เสมอ คนที่ตั้งใจทำงานหนักและไม่ประมาท จะพบว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้จริงๆ จนเหมือนคำพูดที่ว่า เงินล้านจะหล้นทับ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทันทีที่ได้เงินเข้ามา จงวางแผนแบ่งสัดส่วนการใช้ เก็บ ลงทุน เพื่อให้ความมั่งคั่งยืนต่อเนื่อง ด้านการงานเป็นเวลาที่เหมาะจะรับงานที่ท้าทาย ขยับตำแหน่ง หรือขยายผลงานที่มุ่งหวัง ผู้ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจะมีโอกาสได้รับหน้าที่ใหม่ๆ หรือได้งานที่ตรงกับความสามารถ หากทำธุรกิจส่วนตัวให้มองหาพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ และขยายช่องทางการขายโดยใช้ความจริงใจ และคุณภาพเป็นหัวใจ หลายคนจะได้รับการเชิดชูหรือคำชมจากผู้ใหญ่ แต่ต้องระวังเรื่องสัญญาและข้อผูกมัดทางกฎหมายก่อนเซ็น เพราะพลังโชคอาจเปิดทางให้โอกาสมาก แต่ความรับผิดชอบก็จะตามมาอย่างเคร่งครัด การเตรียมตัวด้านทักษะเพิ่มเติมเช่น เรียนคอร์สสั้นๆ ฝึกความเป็นผู้นำ หรืออัปเดตความรู้ในสายงาน จะทำให้ก้าวนี้มั่นคง และนำมาซึ่งรายได้ที่ยั่งยืน ทางด้านการเงินนอกจากรายได้หลักแล้ว ให้ใส่ใจเรื่องสภาพคล่องและการจัดการหนี้ หากมีหนี้เก่าให้จัดลำดับคืนก่อน หลีกเลี่ยงการก่อหนี้เพิ่มเพื่อใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และถ้าจะลงทุนให้เริ่มจากก้อนเล็กๆ ทดสอบความเสี่ยงก่อนขยาย เมื่อมีลาภก้อนใหญ่เข้ามา อย่ารีบร้อนใช้ทั้งหมด ให้เก็บส่วนหนึ่งไว้เป็นทุนฉุกเฉิน และอีกส่วนหนึ่งเป็นทุนเติบโต ระวังการถูกหลอกลวงจากข้อเสนอที่ฟังดูดีเกินจริง ใช้สัญชาตญาณผสมกับการตรวจสอบข้อมูลก่อนตัดสินใจเสมอ เรื่องสุขภาพปีนี้โดยรวมจะไม่ร้ายแรง แต่สภาพร่างกายอาจเหนื่อยง่าย หากทำงานหนักต่อเนื่อง ภูมิต้านทานต้องดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการพักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบหมู่ และหมั่นตรวจเช็คสภาพร่างกายเป็นประจำ คนที่มีโรคประจำตัว ควรตั้งใจทานยาและไปพบแพทย์ตามนัด อย่าเพิกเฉยกับสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เพราะในช่วงที่งานและเงินดี บางคนมักผลักตัวเอง จนร่างกายส่งสัญญาณเตือนที่รุนแรงได้ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น เดิน โยคะ หรือยืดกล้ามเนื้อ จะช่วยรักษาความสดชื่น และสมดุลของจิตใจได้ดี ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่จริงใจ และพร้อมลงมือสร้างอนาคตร่วมกัน แต่ต้องใช้เวลาในการดูพฤติกรรมและค่านิยมที่สอดคล้องกัน สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ความสัมพันธ์จะเติบโต หากให้ความสำคัญ ซื่อสัตย์และสื่อสารกันชัดเจน การใช้เวลากับการจริงใจ จะนำไปสู่ความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ต้องหลีกเลี่ยงการปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบ หรือเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นการทะเลาะใหญ่ จงให้ความสำคัญกับการฟัง และการแสดงความขอบคุณต่อกัน การไหว้พระและการทำ
และในที่สุดก่อนจะจากกัน ขอฝากคำพูดเหล่านี้ไว้กับทุกท่านอย่างจริงใจ และจากใจจริง จงรู้ไว้เสมอว่า โชคลาภที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ใช่เพียงตัวเงินเท่านั้น แต่ยังหมายถึง โอกาส เวลา และความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องมีการดูแลรักษาอย่างตั้งใจ เมื่อคุณได้รับพรและโอกาส ก็จงจัดสรรปันส่วนให้เหมาะสม อย่าปล่อยให้ความตื่นเต้นชั่วคราว หรือความโลภพาให้คุณสูญเสียสิ่งที่สำคัญกว่า เช่น ความสงบในจิตใจ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และความซื่อสัตย์ต่อตนเอง หากคุณต้องการเก็บรักษาโชคลาภไว้ให้ยาวนาน ลงมือทำอย่างมีวินัย ถนอมสิ่งที่มี และให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้จากความผิดพลาด โดยไม่ท้อถอย เมื่อท่านได้รับความสุขจากความสำเร็จ อย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นและจุดจบของความมั่งคั่ง มักเกี่ยวพันกับคนรอบข้าง จงแบ่งปันให้กับครอบครัว ผู้ที่เคยช่วยเหลือ และผู้ที่กำลังเจอความยากลำบาก การให้ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตเสมอไป แต่ต้องมาจากใจ การให้เป็นการสะสมบุญกุศล ซึ่งจะตามคืนกลับมาในรูปแบบของโอกาสและการคุ้มครอง จงทำความดีอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย เช่น การกราบไหว้ผู้มีพระคุณ การพูดคำขอบคุณ และการช่วยเหลือผู้ยากไร้ สิ่งเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่มั่นคง ให้โชคลาภที่คุณได้มาไม่สั่นคลอน มาถึงข้อเตือน ขอเตือนให้ระมัดระวังในยามที่โชคเข้าข้าง อย่าให้ความภูมิใจหรือความมั่นใจเกินเหตุทำให้คุณประมาท พยายามรักษาความอ่อนน้อมต่อผู้อื่น และเปิดใจรับคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ เพราะหลายครั้งคำเตือนเล็กๆจากคนรอบข้าง จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดใหญ่ๆได้ ฝึกสติและการคิดไตร่ตรองก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการทำสัญญา ให้ตรวจสอบข้อมูลหลายด้าน ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อต้องการ และจงจำไว้ว่าการตัดสินใจที่มีข้อมูลและความรอบคอบ ย่อมปลอดภัยกว่าการตัดสินใจตามอารมณ์เพียงชั่วขณะ ในเรื่องสุขภาพ ให้มองเป็นรากฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริง หากร่างกายไม่แข็งแรง แม้มีทรัพย์มากเพียงใด ก็ไม่อาจใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข การพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และใส่ใจอาหารการกิน เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญเท่าๆกับการทำงาน เรียนรู้ที่จะฟังสัญญาณจากร่างกาย